กลับมาอยู่กันต่อนะครับในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับจะพาไปอัปเดตกับเรื่องราวของราชาเพลงป๊อปผู้ล่วงลับ
ค่ะ
ไมเคิลแจ็คสันนั่นเองครับล่าสุดนะครับสวนสนุกของเนเวอร์แลนด์แลนด์ของเขาเนี่ย
อืม
ก็ยังคงขายไม่ได้ครับล่าสุดประกาศขายอีกแล้วราคา100 ล้านดอลลาร์เลยครับ
According to a leading American daily, the late pop star's home and personal fantasy land has been listed at $100 million US.
เนเวอร์แลนด์ แลนด์ครับคฤหาสน์และสวนสนุกของ ราชาเพลงป๊อปผู้ล่วงลับไมเคิ ลแจ็คสัน ถูกตั้งราคาขายครับในราคา
Michael Jackson bought this enormous property in 1987
100 ล้านดอลลาร์ หลังจาก ที่ก่อนหน้านี้ครับมีข่าวลือว่ามีผู้จะมาประมูลซื้อคฤหาสน์พร้อมที่ดินไปเพื่อ
for $19.5 million but struggled to pay for it until an investment company stepped in to help him save it from auction.
ดัดแปลง ไปทำอย่างอื่นครับ แต่ว่าสุดท้าย นะครับก็ยังไม่มีใครซื้อสถาน ที่แห่งประวัติศาสตร์ แห่งนี้ที่มี
The late pop star named his 2,800 acres property as Neverland Ranch.
ที่ดินนะครับมีขนาด 2,700 เอเคอร์ พร้อมด้วยสถานีรถไฟ
It features a train station, six-bedroom house, a 50-seat movie theater that has been in limbo since Michael Jackson's death in 2009.
คฤหาสน์ขนาด 6 ห้องนอน พร้อมด้วยห้องดูหนัง จำนวน 50 ที่นั่ง มีสระว่าย น้ำลายปิ้งบาร์บีคิว สนามเทนนิสและสนามฟุตบอล และในอดีตนะครับเคยมีโซนสวนสนุกและสวนสัตว์อีกด้วย
Check out all the
แต่ว่าปัจจุบันนะครับได้ถูกนำออกไปแล้วเนื่องจากขาดการดูแล
images.
และการบำรุงรักษาตั้งแต่นักร้องชื่อดังเสียชีวิตไปในปี 2009 แต่ว่ายังคงมีสวนดอกไม้รูปนาฬิกาที่เป็นเอกลักษณ์อยู่ไมเคิลแจ็คสันนะครับเคยเปิดให้เนเวอร์แลนด์แลนด์เป็นสถานที่ท่องเที่ยว และตัวเขาเองก็อาศัยอยู่ที่นี่จนกระทั่งในปี
Well, after his 2005 Africa
2005 ที่เขานะครับไม่มาอาศัยที่นี่ หลังจากตกเป็นผู้ต้องหาในคดีพรากผู้เยาว์ทำให้นักร้องชื่อดังไปอาศัยที่อื่นจนกระทั่งเสียชีวิตครับ เนเวอร์แลนด์แลนด์นะครับคฤหาสน์แห่งนี้เคยมีข่าวลือว่าจะทำเป็นอนุสรณ์สถาน เพื่อให้แฟนคลับได้เข้ามาท่องเที่ยวทว่าการดูแลรักษานั้นแพงมากครับทำให้สุดท้ายแล้วต้องนำออกมาประกาศขายเช่นนี้นั่นเอง
โอ้ชอบไอเดียเขานะที่อยากจะให้เป็นแบบเป็นที่ศึกษาดูประวัติศาสตร์อะไรเรื่องราวของไมเคิลแจ็คสัน
อืม ถูกต้องครับแต่ว่าการรักษามันก็แพงอยู่อะเนาะ
อืมเสียดาย อืมก็รอดูว่าสุดท้ายใครจะได้เป็นเจ้าของไปนะคะ
ครับ